แชร์แพ้มาแล้วครับผมรถกระบะทำมาหากินนะจ๊ะเพื่อนๆเอามาฝากกันนะครับยามเย็นนะอยู่กับน้องนิว
สวัสดีครับพี่
สถานที่ตั้งที่ไหนครับ
ถนนเลียบทางด่วนเรือสวนกุหลาบพี่หรือ2 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้
เห็นบอกว่าวันนี้เรามีกระบะหัวเดียว FC นี่กำลังตามหาเลยอย่าว่า
ครับผม
FC เลยฮะนะครับลูกค้าทั่วไปเนี่ยก็ชอบแบบหัวเดียวเอาไปทำมาหากินกันนะครับวันนี้เรามีเป็นอะไรฮะ
วันนี้เรามีเป็น Isuzu Dmax ปี 2006 ครับพี่พีไว้สำหรับทำมาหากินพร้อมหลังคาครับผม
โอ้โหวันนี้คล่องแคล่วนะ
วันนี้ราคาอยู่ที่
อยู่ที่
ไหนล่ะพี่
เจ็บคอแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวรถกันพอดีนะฮะ
ต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย
มานะครับเพื่อนๆนะมาดูพร้อมกันครับอย่างที่น้องนิวบอกนะฮะวันนี้เรามีเป็น Isuzu นะครับ D-Max ปี 2006 นะฮะ 2.5 ดีเซล รถสวยๆเลยนะครับไม่แพงนะครับแสนกว่าบาทแสนตุยๆเท่านั้นเอง ดูทะเบียนซะก่อน 9089 ทั้งเงินนะฮะทั้งก้าวหน้าบอกเลยว่าสุดคุ้มอย่างมากๆนะครับดูสีสันโดยรวมซะก่อน ไม่ขี้เหร่นะจ๊ะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำดูหลังคาเดี๋ยวน้องนิว หลังคาทึบที่ถ้าจะไปทำเองนะพี่บอกเลยนะ แบบนี้นะ 20,000เนี่ยยังไม่มีทอนเลยฮะ
ใช่ครับพี่
20,000 กว่าให้ไปด้วยไม่มีปัญหาเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่
ครับ
2.50 เมตรตามมาตรฐานสามารถเข้าร่วมขนส่งที่ไหนก็ได้ครับพี่
จริงเหรอฮะ
ผม
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ สวยมากๆเพื่อนๆนะครับกันชนเรียบร้อยไฟตรงไฟท้ายก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับรถไม่ช้ำไม่เป็นอะไรอุ้ย ผู้จัดการทำอะไรฮะ
คือมันสูงมันใหญ่มากเลยครับ
อันนี้คือครับผมอย่างที่น้องนิวบอกอ่ะนี่คือไซส์มาตรฐานสากลที่ทางขนส่งเขา รับนะ2 เมตรเท่าไหร่นะ
2 เมตร 50
จากไหนจากพื้นขึ้นไปเลยไงฮะ
ใช่ครับผมจาก
อ๋อโอเคสุดยอดเลยนะฮะเดี๋ยวขอดูท้ายสักนิดนึงนะฮะว่าภายในเป็นยังไงบ้างโอ้โห ทำไมมันกว้างขวางขนาดนี้ตื่นเต้นไว้ก่อน โอ้โห สนุกสนานเหลือเกินเพื่อนๆมาดูภายในกันนะฮะภายในข้างนอกเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ด้านในก็กรุเป็นไม้อัดนะครับก็ซับเสียงแล้วก็เก็บของได้ด้วย
ใช่ครับ
เอาเข้าไปทำไมฮะ
อยากให้รู้ว่า
อ๋อยืนอยู่ น้องนิวสูงเท่าไหร่ครับ
ผมสูง180นิดๆครับพี่
นี่เป็นนายแบบได้เลยนะจริงๆถ้าไม่ทำรถเป็นนายแบบไปแล้วแจ๊บแม่โชคดีของวงการ
ได้ ใช่ครับพี่
นายแบบเขานะอ่ะลงมา
ปิดปิดปิดลงปิดไป
ดูท้ายเอ้ยมีแม็กไลเนอร์ไหม
มีครับพี่นี่ครับ
อ๋อแม็กไลเนอร์นะครับ
สวยๆเลย
ก็ยังไม่มีผุแตกหักแล้วคันนี้ไม่มีขนหนักอะไรนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ
พี่เบียร์
ท้ายเปิดท้ายสักหน่อยเปิดท้ายหน่อยอ่ะพ่อบ้านสวัสดีครับ กลับบ้านยังไงเนี่ยพักผ่อนนะขอบคุณมากๆดึกทุกวันโอทีนะครับเดี๋ยวลง เวลาไปด้วย
พี่เบียร์
ครับ
แม็กไลเนอร์คืออะไรครับ
แม็กไลเนอร์ก็คือว่าเป็นแผ่นรองพื้นกระบะครับที่เป็นแข็งๆนะฮะสีดำๆกันเวลาลอนกระบะเนี่ยเสียหายถ้าเราไม่มีแผ่นแข็งๆนี่ใช่ไหมเวลาเราขนของอะไรยกไปปุ๊บเนี่ยรอนกระบะจะบุบทีนี้มันจะเป็นรอนไม่สวยละ
ว้าวขอบคุณครับ
ไม่ได้ราคาด้วยแม็กไลเนอร์ก็สามารถช่วยได้นะครับ ท้ายกระบะฝาเฝือเดิม ดึงโอเคฮะปิดท้ายเลยฮะท้ายเดิมท้ายเดิมครับนี่ฮะท้ายเดิมท้ายเดิมมุมเมืองเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับ
นะฮะ ห้ามซะหน่อยนะคนหลัง
ต้องห้ามหน่อยปิดท้ายเลยฮะ สวยจริงๆนะ เรียบร้อย ก็ถือว่าโอเคนะ อีกสักรอบหนึ่งสีสันก็ถือว่าสวยงามนะครับเพื่อนๆ เอาไปใช้กันนะฮะกระทะด้วยก็ยังดูสวยนะยางก็ยังดูดีอยู่นะครับสรุปคือคันนี้ไม่ช้ำเลยอ่ะเพื่อนๆน่าไว้ใช้งานอย่างมากๆนะครับแผงประตูนี่ก็สวยสะอาดนะครับกระจกนี่นะครับเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นมือหมุนก็จริงนะแต่เวลาเปิดเดี๋ยวผมบอกเลยว่ามันทำแบบเป็นไฟฟ้าได้น้องนิวเดี๋ยวทำให้ FC ดูหน่อยว่าเวลาเปิดไฟฟ้าเป็นไงเราดูนะ ไม่ก็ไม่นั่งก็นั่ง ดูแล้วทำกระจกไฟฟ้าหน่อยฮะ
ไฟกระจก
โอ้โห นี่คือพยายามเก่งไหลไว้
ใช่ครับพี่
ไฟฟ้านี่หน้าตึงเลยนะ หยอกหยอกหยอก
ปวดไหล่เลยพี่
หยอกหยอกหยอกลงมาอันนี้นิดนึงขอฟังเสียงเครื่องยนต์ซะหน่อยไหนๆก็ผ่านมาแล้ว รถติดชึ่งเพื่อนๆ 2.5 ดีเซลเอาไปใช้งานกันเบาะเบอะสวยสะอาดเบาะหนังเหมือนเดิมพวงมาลัยก็เรียบร้อยคอนโซลสวยอยู่เดี๋ยวจ้าไม้เท่าไหร่ แสนกว่าโลเท่านั้นเองไม่เยอะไปฝั่งนู้นกันแผงข้างประตูสวยสะอาดนะครับนี่ฮะคอนโซลเรียบร้อยนะครับ ไม่มีช้ำนะครับสะอาดไม่สกปรกไม่กังไม่เลอะ เบาะสะอาดเปิดข้างหลังได้ไหม
เลื่อนได้ครับพี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ แล้วก็
อ๋อโอเค
สามารถ
อ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึง
พิงพนักนอนได้แล้วก็เก็บของได้
นี่ครับ
ใช่ครับผม
สวยงามมา โอเค ภาษีไม่ใช่67ภาษีไม่ใช่68ภาษี6 พูดยาวทำไมเนี่ยมาขอดูห้องเครื่องหน่อยโอ้โหเสียงฝากระโปรง ใสเป็นนกแก้วนกขุนทองเข้าหูเลย ไฟก็เดิมนะเพื่อนๆนะ เพจเผิดก็เดิมคานเคินถือว่าเรียบร้อยมองว่าน้ำสวย โอเคอ่ะนะครับมีฟันไหมเดี๋ยวขอสักนิดนึงได้ไหม ฟันก็ไม่มีฝากระโปรงก็โอเค แสนตุยตุยเพื่อนๆบอกเลยสุดคุ้ม
บอกเลยครับพี่
อาจจะไปไหนฮะเอามาสักนิดสักนิดนึงเท่าไหร่ดี
คันนี้ทำโปรโมชั่นต้อนรับเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะถึงนะครับพี่ 125,000 บาทพอครับพี่
ครับผม ตุ้ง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 ปี2006นะ
ครับผม
หลังคาสูงเลยนะน้องนิว 2.5 ดีเซล โอ้โหทำไมใจดียังไง อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อนๆ Isuzu นะครับ D-Max นะครับปี2006นะครับเกียร์ธรรมดานะฮะสวยๆเลยนะ 2.5 ดีเซล มาพร้อมกับหลังคาสูงด้วยนะครับถ้าไม่ชอบสามารถถอดออกได้เพื่อนๆ นะครับแต่บอกเลยว่าถ้าไปทำใหม่เนี่ย20,000ไม่อยู่ฮะ ไม่อยู่จริงๆนะครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ๋า 2.5 ดีเซล หัวเดียวปี 2006 สวยๆกันเลยทีเดียวเชียว พร้อมกับตู้ทึบหลังคาสูง 125,000 บาทมารับไปเลยเพื่อนๆราคาดีกว่านี้ไม่มีแล้วจ้ะนะครับ กับรายการเฮ้ยรถสวยอ่ะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ชื่อช่องPP Auto Car Channel ในช่องยูทูบของเราเลยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ เราจะนำรถสวยๆที่ถูกมาฝาก FC กันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันต่อพี่นะสวัสดีครับ